โฟกัสไปที่รุ่นใหญ่ที่เคยรักและภักดีแต่วันนี้สุดทางรักหักกันเองมีประมาณเจ็ดรายคนแรกรายล่าสุดคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทรุ่นพี่เตรียมทหารและโรงเรียนนายร้อยตำรวจของทักษิณที่อกหักซ้ำซ้อนออกมาถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลยอมรับว่าน้อยใจที่ไม่ได้รับความสนใจระบุคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงก็ไม่ใช่แพทองธารแต่เป็นทักษิณที่คอยควบคุมบัญชาการทุกอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังถล่มซ้ำตนไม่เคยมีหนี้บุญคุณกับนายทักษิณแต่นายทักษิณเคยพูดว่าเขาติดหนี้ตนเองแต่ก็ไม่เคยบอกว่าจะชดใช้หนี้อย่างไรสุดท้ายก็เมินเฉยและเมื่อหลายปีก่อนนายทักษิณเคยให้คำมั่นสัญญากับตนว่าจะให้ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ก็เงียบส่วนการที่จะตั้งใครเป็นรัฐมนตรีนั้นแม้เป็นอำนาจของนายกแต่ก็ลืมตนทุกทีอาจเป็นเพราะตัวเองเป็นพรรคการเมืองที่มีเสียงเดียวพร้อมกับขู่จะเปิดโปมปมเรื่องนักโทษเทวดาชั้นสิบสี่อีกด้วยรายที่สองลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่เดิมสนิทกับทักษิณพอควรเคยอุ้มสมกันมาตั้งแต่ลุงป้อมยังเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งไล่เรื่อยขึ้นมาจนสูงสุดในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกแต่ต้องมาแตกหักในปมที่ลุงป้อมอยากเป็นประธานองค์กรตรวจสอบระดับชาติทักษิณไม่ยอมเลยกดกันมาตลอดจนเหม็นหน้าสุดๆเมื่อครั้งลุงตู่น้องสายตรงลุงป้อมก่อรัฐประหารน้องสาวทักษิณทำให้ทักษิณเก็บงำความแค้นจนมาชำระเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หักทิ้งค่ายพลังประชารัฐไม่เอาวงสุวรรณรายที่สามพ่อผู้รักลูกสุดหัวใจสารวัตรเหลิมอยู่บำรุงเมื่อลูกวันถูกรังแกจนต้องออกจากบ้านเพื่อไทยไปซบอกลุงป้อมบ้านป่าพ่อเหลิมจึงต้องเอา action ซึ่งเดิมเหลิมกับทักษิณสมประโยชน์กันตั้งแต่ทักษิณยังไม่เข้าการเมืองผูกสมัครรักใคร่กันมานานช่วงที่นายใหญ่จรลีต่างแดนพอลูกอยู่บำรุงก็ไปเยี่ยมบ่อยๆแต่ช่วงหลังไม่ลงรอยจนต้องแยกทางแต่จบไม่สวยเฉลิมเลยต้องจัดชุดใหญ่ถล่มทักษิณแบบรุนแรงแต่ทักษิณกลับชิวๆไม่ตอบโต้แจ้งแค่ว่าเหลิมอายุมากแล้วควรพักดีกว่ารายที่สี่คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์คนการเมืองกว่าสามสิบปีอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงอดีตวงในทักษิณปลุกปั้นไทยรักไทยมาด้วยกันแต่เธอเด็ดเกินไปจนถูกลดบทบาททำให้ต้องออกมาสร้างอาณาจักรตนเองในนามพรรคไทยสร้างไทยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนักล่าสุดเธอออกมาระบุนักการเมืองที่ดีเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีคุณธรรมฝากนายกคนรุ่นใหม่ช่วยแก้การเมืองเลอะเทอะไร้จริยธรรมทำลายประชาธิปไตยใช้เงินตำแหน่งดูดสสรายที่ห้าธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตเสื้อแดงตัวแม่ล่าสุดเธอออกมาจวกแรงว่าตั้งแต่ทักษิณกลับมาพรรคเพื่อไทยก็คิดแต่ทำอะไรก็ได้ให้เป็นรัฐบาลตนรู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคที่ต่อสู้ในการพัฒนาการเมืองแต่เป็นพรรคที่ต้องสู้เป็นรัฐบาลเท่านั้นพรรคเพื่อไทยต้องไม่ลืมทางเดินว่าทุกวันนี้ไม่ใช่อยู่ๆมีถนนให้เขาเดินแต่เป็นทางเดินที่ผ่านซากศพประชาชนสร้างถนนให้เขาเดินวันนี้รู้สึกสงสารทักษิณมากกว่าหากเกิดอะไรขึ้นเพราะคนที่เป็นนายกเป็นลูกเขาด้วยคนที่หกบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างอดีตนายกองค์กรบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเจ้าของสโลแกนมีวันนี้เพราะพี่ให้จับน้องรักทักษิณสู่แค่คนเคยรู้จักจนถึงวันนี้พี่ต้องแยกทางแต่บิ๊กแจ๊สยังไว้ไมตรีไม่หักมากนักแต่คำพูดบางประโยคอย่างเช่นพี่นับถือครอบครัวอยู่บำรุงโดยเฉพาะพี่เหลิมหลานมันเองไม่มีประวัติทุจริตคอร์รัปชันมีแต่รักลูกและลูกเขาไม่เคยติดยาและเขาไม่เคยทุจริตคอร์รัปชันซึ่งแฝงนัยยะจนถูกไปตีความต่างๆนานา รายที่ เจ็ดจตุพรพรหมพันธ์อดีตแดงเข้มสุดขีดนักรบเสื้อแดงทำสงครามให้นายใหญ่หลายรอบล่าสุดออกมาวิพากษ์วิจารณ์การร่วมกันของประชาธิปัตย์เพื่อไทยว่า เมื่อเดินมาถึงวันนี้ก็ยิ่งสะท้อนว่าประชาชนถูกหลอกเป็นเครื่องมือของกลุ่มคนที่หิวอำนาจเท่านั้น ส่วนที่บอกว่าต้องจับมือกันเพื่อให้ประเทศเดินหน้านั้นแท้จริงแล้วประเทศชาติเดินหน้า หรือคนพวกนี้เดินหน้ากันแน่ นอกจากนี้เขาประเมินชะตากรรมทักษิณและนายกอิงว่าน่าจะจบเร็วภายใน หก เดือน